ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
โอ้พรรคนี้มีผอ.ด้วยผอ.ครอบครัว เพื่อไทย แล้วงานนี้เราก็คงได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าใครคนนั้นเป็นใครมาเต้นกันเล้ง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 กันอยู่แต่ทีนี้สงสารหัวหน้าพรรคอะ
หัวหน้าพรรคเขาก็มีผอ.พรรค เป็นตอนนี้ก็หัวหน้าครอบครัวเขาจะมีผอ.ครอบครัวมันจะผิดตรงไหน
นี่ถูกข้ามหัวข้ามห้วยมาครอบอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
หัวหน้าครอบครัวเขาก็ดูแลผอ.ครอบครัว
อ่าฮะ
หัวหน้าพรรคเขาก็ดูผอ.พรรคจะว่าเขาข้ามหัวได้ไงมันเป็นเส้นน่ะ
ครับ
คือนี่หัวหน้าพรรคใช่ไหมคะเขาก็มีผอ.พรรค
ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะฉะนั้นเขาก็มีผอ.ครอบครัวสิ
ผมขยาดนะแล้วงี้งานเผามันจะไม่มาอีกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอย่าลืมนะ เขามาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องนะแต่ไม่เกี่ยวข้องไงไม่รู้ศาลตัดสินให้เขาชดใช้
ก็ศาลตัดสินแล้วอ่ะ บอกไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องก็นี่ไง
แต่จริงๆที่เขาโดนเขาไม่ได้โดนว่าเขาเป็นคนเผานะเขาโดนว่าเป็นผู้ยุยงให้เกิดการเผา
ยุไง ใช่ ก็ใช่อ่ะเนี่ยแล้วการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยโอ้โหนั่งผอ.ครอบครัวเพื่อไทยนะฮะบิ๊กเต้นแล้วกันอันนี้เรียกผมเรียกอะไรเป็นบิ๊กเลยนะ <laughs> เพราะเขานี่น่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของพรรคเลยแหละ
ก็อย่าไปเพิ่งไปคิดว่าจะมีเรื่องเผาหรือเปล่าคนเรานะ ทำอะไรก็ตามมันมีบทเรียนที่จะได้เรียนรู้
ครับ
ถ้าเกิดเขาได้เรียนรู้ก็คงไม่เอาอีกละมั้งที่จะมาตะโกนผมรับผิดชอบอ่ะ
เพราะว่าจากหอนอหัวหอนอคือย่อมาจากหัวหน้าใช่ไหมถ้าอย่างคุณเปลวบอกว่าเมื่อเช้านี้ ถ้าเติมสระอีออกไปมันก็สามารถจะเป็น
<laughs> หนี
สระอีบนนอนหนูนะ หอนอ
ต้องเข็ดนะไม่รู้สิพี่ว่าคนเรามันต้องมีบทเรียน
สระอีหนี
คือเคยทำมาแล้วแล้วตอนนี้ศาลตัดสินให้ใช้หนี้อยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วเราจะทำอีกเหรอต๊อบ เราไม่ทำแล้วล่ะเราต้องเข็ดมั้งสิ
แต่สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือการได้แลนสไลด์เนี่ยเมื่อมีผอ.ท่านนี้มาเนี่ยนะ
ก็แสดงว่าเขาเชื่อว่าเขามีวาทะในการจะจูงใจคน
ครับ
นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็เริ่มต้นวาทะเขาแล้วนะ เขาเปิดเพลงทางด้านนี้เขาเปิดเพลงทางด้านนี้เห็นไหม เขาบอกนี่เพลงนี้เป็นเพลงคุณชัชชาติอันนี้เป็นเพลงนายกพยายามจะเปรียบเทียบว่าโอ้ของคุณชัชชาตินี่นะ คือลมโชยมา
อ๋อนี่เขาส่งมาเพื่อมาไล่หนูตีงูเห่าใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าสถานการณ์เหตุการณ์ที่ พรรคภูมิใจไทยเขาประกาศแลนด์สไลด์ในศรีสะเกษ
ครับ
ใช่ไหมครับ ทางนั้นก็บอกโอ้โหจะแลนด์สไลด์ศรีสะเกษไม่ดูพรรคเขาก่อนเหรอ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็คือคุณอนุทิน
อืม
ใช่ไหมครับส่วนงูเห่าก็หมายความว่าคนที่เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
และจะไปซบภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า
แต่ดูเขาก็ไม่ได้จะแยแสจะสนใจอะไรเขาก็มั่นใจว่ายังไงแล้วแลนด์สไลด์แน่ๆศรีสะเกษครั้งนี้เนี่ย
ก็ภูมิใจไทยเขาก็มั่นใจเขาจริงๆแล้วถ้าพี่เป็นภูมิใจไทยพี่ก็จะมั่นใจนะเพราะอะไรรู้ไหม
เป็นไปได้ขนาดไหน อืมครับเพราะ
ตอนนี้ใครถูกไล่ออกจากพรรคไหนใครถูกไล่ออกจากพรรคไหนไหลเข้าภูมิใจไทยเกือบหมดเลยอ่ะ
อืม
เกือบหมดเลยจริงๆนะ
อืม
แสดงว่าก็ต้องมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะที่ทำให้ คนไหลเข้าพรรคเขาประโยคนี้หรือเปล่า พูดแล้วทำได้
อาพูดแล้วทำจริงก็ฝันที่เป็นจริงก็ทำได้แล้วโอ้โฮหลายอย่างช่วงนี้เนื้อหอมมาก
ไอ้พูดแล้วแล้วทำได้เนี่ยสามารถเอามาขายได้นะอย่างน้อยที่สุดพรรคภูมิใจไทยพี่เห็นนะเขาขายได้สองเรื่องจริงนะ
ครับ
หนึ่งเรื่องของโควิด
กัญชา โควิด
นะคะคือเรื่องวัคซีนเนี่ยนะคะ
อา
เรื่องอสมเรื่องอะไรต่างๆกับเรื่องที่สองคือเรื่องกัญชา
ครับๆอืม
พี่ว่าสองเรื่องเนี่ยภูมิใจไทยมาขายได้แล้วพี่ว่าคนที่เขาเป็นนักการเมืองเขาย่อมอ่านตรงนี้ออกว่าภูมิใจไทยสามารถใช้สองอันเนี้ยขายสองเรื่องนี้หาเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
แต่เลือกตั้งครั้งหน้านี่สิโอ้โฮผม <tsk> มั่นใจเลยนะน่าจะได้คะแนนเสียง
เขาต้องได้เพราะคนจะไหลเขาเยอะ
เกิน 100 เออ
ถ้าเขาไม่ใช่พรรคเบอร์หนึ่งเขาก็พรรคเบอร์สองนี่แล้วกัน
โอ้โฮ
ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งเรายังไม่รู้ เขาอาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้แต่ถ้าเขาไม่ใช่ที่หนึ่งยังไงยังไงภูมิใจไทยก็เป็นเบอร์สอง
สุดยอดเสี่ยหนูเลยนะ
ไม่มีทางเป็นเบอร์สามไม่มีทางเป็นเบอร์สี่อีกแล้วเพราะระยะนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อตอนที่รวมกันเนี่ยเขาเป็นเบอร์สองเขาเป็นเบอร์สามนะแต่จากคนไหลเข้าหาเขานะตอนนี้เขาชนะประชาธิปัตย์นะ
เออ อืมๆ อานี่ไง